นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับโสมสรรพคุณทางยามากมายเลยครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึมอีกแล้วครับผมช่วงนี้ยังวนเวียนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเนาะครับเนาะขึ้นโบกไอ้ <laughs> ขึ้นโบก ขึ้นโคกขึ้นบ้าคือเก่านะครับเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรชนิดหนึ่ง ไอ้ผู้ลางคนหรือว่าท่านผู้ชมบางคนเพิ่นอาจจะเคยเห็นเคยพบเคยพอเนาะครับเนาะแต่อาจจะบ่รู้จักว่าเอ๊ะต้นอันนี้ดอกอันนี้มันคือ อ่า พืชอีหยังคือสมุนไพรชนิดใดเนาะครับเนาะ ที่เป็นข้าวเป็นข้าวอยู่พักหนึ่งเนาะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของที่ว่า โสมคนเนาะครับเนาะโสมคน ที่เป็นข่าวโด่งดังอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ามีชาวบ้านเพิ่นไปหาขุด น้ำปลาน้ำโคกน้ำบะน้ำปลาสงวนใดก็ว่าไปเนาะครับเนาะแล้วที่นี่ ไอ้คือว่าโสมคนก็คือตัวนี้แหละครับที่เบ้าคืมกำลังนำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่นี่คือดอกของเพิ่นครับที่เพิ่นเอิ้นโสมคนนี่ เพราะว่า เวลาเฮาขุดออกมาไอ้พืชพวกนี้เพิ่นที่มีหัวอยู่ใต้ดินครับเป็นเงาหลาเฮาก็เลยเอิ้นเป็นหัวโสมโสมคนเอิ้นโสมคนเพราะว่าเงาพื้นที่มีลักษณะคล้ายๆคนว่าซั่นเนาะครับเนาะคล้ายๆคนคล้ายๆที่มีแขนมีขาอหย่างประมาณนั้นละมั้งแล้วก็ อ่าหัวพื้นนี่ที่คล้ายๆกับโสมเกาหลีนะครับเด้อ คล้ายๆกัน เอิ้นได้หลายชื่อครับเอิ้นว่า โสมคนแล้วก็เอิ้นว่า ทองพันดุล แล้วก็ ไก่อูไก่โอกหัวไก่ หัวไก่โอกเนาะครับเนาะเอิ้นได้หลายชื่อหลาย หลายชื่อเสียงเรียงนามเนาะครับเนาะเราว่าหรือว่า ชบาป่าเพิ่นเอิ้นเนาะครับเนาะ นั่นละสรุปมันมันเป็นหัวโสมเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวกึมสิพาขุด เบิ่งหัวเพิ่นเด้อครับเด้อแล้วที่สำคัญคือว่า เออเบิ่งประโยชน์เพิ่นก่อนนะครับเนาะประโยชน์ของ อ่าโสมคนหรือว่า ทองพันดุลนี่ประโยชน์เพิ่นมีอย่างแน่เนาะครับเนาะหลักๆก็คือว่า อ่าเพิ่นจะเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เนาะครับเนาะเพิ่นเพิ่นสิมีหลายสีเด้อันนี้ที่บ่าวกึมให้เบิ่งมาพอพอดีมาพอมองที่เพิ่นเพิ่นมีสองสีพอดีนะครับคนละกอเด้อครับเด้ออันนี้จะเป็นสีแดงนี่ออกสีแดง แดงแดงแดงคือสมแดงแล้วเนาะครับเนาะอันนี้จะเป็นสีแดงแต่ว่าเป็นพืชชนิดเดียวกันนะครับเด้ออันนี้จะเป็นสี ออกสีขาวๆนวลๆเนาะครับเนาะ แล้วที่นี่เพิ่นที่มีสีอย่างอีก สีออกสีออกขาวจัดอันนี้บ่บ่บ่ขาวขาวบ่จัดปานใดนะครับเนาะออกขาวจัดแล้วก็ที่มีสีเหลืองนํ สีเหลืองสีแดงแล้วก็สีประมาณนี้แหละนะครับเนาะ ประโยชน์ของอ่าสมุนไพรเพิ่นเอิ้นสมุนไพรนะครับเนาะหรือว่าโสมประโยชน์ของไอ้ ทองพันดุลมาคือเชื่อว่าทองพันดุลก็แล้วกันนะครับเนาะ ประโยชน์ของพื้นนี่มีอย่างแน่คือว่าประโยชน์ทางยาเนาะครับเนาะ พื้นอ่าเขาเจ้าสิใส่ใบ ใบ ใบกับกับต้นนี้เนาะครับเนาะ ตากแห้งก็ได้หรือว่าอ่าสดก็ได้นะครับเนาะเอาไปส่งส่งใส่น้ำร้อนให้พื้นออกเป็นยาแล้วก็ กินนะครับเนาะกินเศร้า เศร้าแรงนะครับเนาะสิเป็นยา ขับปัสสาวะนะครับเนาะแล้วส่วน อ่าหัวพื้นหัวพื้นกับ ต้นกับใบพื้นนี่แหละนะครับเนาะใส่ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งหัว ก็เจ้าสิเอาสรรพคุณทั้งยาพื้นเสียวไป ตำนะครับเนาะไปตำให้ ละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่เราไปพอกไปพอกพวกที่ขาหมูหมูเวลาพื้นเหยียบกันเนาะครับเนาะพื้นสิ ขาเจ็บขาซ้ำขาบวมนั่นแหละครับเสียวไปพอกให้ขาหมูเศร้าแล้วก็บรรเทาแล้วก็สีใส่ไอ้สำหรับไป ประคบแผลของไก่ตีนะครับเนาะเป็นแผลพวกไก่ตีมันตีกันมันสิมีความฟกช้ำเนาะครับเนาะมันสิฟกช้ำนั่นแหละเพิ่นก็เอาตัวนี้เราไปตำแล้วก็พอกส่วนสรรพคุณสำหรับสำหรับคนนะครับเนาะครับเนาะที่เฮาเสียมาใส่ประโยชน์หยังก็คือว่านั่นแหละก็คือว่า เป็นยาขับปัสสาวะ แล้วก็ บำรุงกำลังเนาะครับเนาะขับปัสสาวะบำรุงกำลังแก้มะเร็งต้านมะเร็ง แล้วก็ หยังล่ะ ช่วยในเรื่องของ สมรรถภาพสมรรถภาพทางเพศนำนะครับเด้อเออหลักประมาณนั้นแล้วก็ บำรุงกำลัง ต้านมะเร็งแก้มะเร็ง เพิ่มสมรรถภาพทางเพศเป็นยา อ่าขับปัสสาวะนะครับเนาะบำรุงกำลัง เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงประมาณนั้นประมาณนั้นเนาะครับเนาะสรรพคุณหลักของเพิ่นถ้าอยากรู้อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าสรรพคุณเพิ่น นอกเหนือจากนี้มีอย่างแน่โดยละเอียดก็เข้าไปเบิ่งใน Google นะครับเด้อพิมพ์พิมพ์หาว่า อ่าทองพันดุลหรือว่าโสมคนหรือว่า อ่าชบาป่าหรือว่า หัวไก่อูหัวไก่อกเนาะครับเนาะเพิ่นมีหลายชื่อหลายเสียงวันนี้เดี๋ยวบ่าวกึมสิพาขุดเบิ่ง หัวเพิ่นเนาะครับเนาะว่าหัวโสมมันเป็นจังไดเดี๋ยวบ่าวกึมสิขุดทั้งสองเหงาเลยว่าใจเบิ่งอันทั้งอันนี้ดอกขาวทั้งดอกขาวดอกแดงครับเนาะว่าเพิ่นก็คือกันนั่นแหละแต่ว่าบ่าวกึมสิขุดให้เบิ่งสองอย่างก็แล้วกันเนาะครับเนาะ โอ้แดดบัดนี้ มาบ่าวกึมสิพาขุดเบิ่งบัดนี้ เริ่มจาก ต้นที่เป็นดอกสีขาวนี่ก่อนก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เป็นจังได โสมโสมโสม ขุดไก่ไก่ ไอ้โค่นไก่ต้นขึ้นเติบนะครับเนาะประมาณ คืบหนึ่งเกือบคืบละ ดินรวมๆสิขุดง่ายแล้วก็คือขุดรอบๆก็งัดขึ้นเลยครับ เป็นจังได บ่าวกึมพามาเบิ่งแนวใดเนาะมื้อนี้ว่าติ ขุดแล้วบ่าวกึมก็เสียวไปเฮ็ดยาคือเก่าเนาะครับเนาะ บ่ทิ้งบ่เสีย ประโยชน์ทั้งยา มากมาย สองหกหกไปเยอะ <laughs> อุ๊บ เดี๋ยว ดึงเอาดีกว่านะครับเนาะ มา นุ่มรวม สิดึงขึ้นบ่ มึงดู บ่เกินสิตัวกันบ่ เป็นหัวโสมหัวส่งไหนฮ่าฮ่า ได้แล้ว นี่ครับ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ โสมคนหรือว่า ทองพันดุล หรือว่าหัวไก่โอกนะครับเนาะ หัวพื้นนี้ สีใหญ่บ่ซ้ำกันนะครับแล้วแต่อายุ แล้วแต่อายุอันไหนเพิ่นเกิดใหม่เกิดหลัง เกิดที่หลัง อายุน้อยปีกะสิหัวบ่ใหญ่อันนี้ถือว่าบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นต้นบางต้นเพิ่นอายุหลายปีกะสิหัวใหญ่กว่านี้อันนี้บ่าวกึมมาพอต้นเพิ่น ต้นสีขาว แต่ว่าอายุเพิ่นน่าสิบ่ทันหลายปีปานใดเนาะครับเนาะนี่เพิ่นก็เลยหัวบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งต้นแดงกันครับบัดนี้ วางไว้ก่อน มา เอามาเบิ่งต้นแดงบัดนี้ ต้นแดงที่หัวใหญ่บ่ เขาต้องถ้าจะถ้าจะได้หัวใหญ่ เขาต้องเบิ่งหาเบิ่งก่อใหญ่ที่มันแตกที่พื้นแตกแหนงแตกแหนงแตกงาหลายๆนะครับเด้อ ค่อยสิได้ ค่อยสิได้หัวโสมหัวใหญ่วันเถาะ อันนี้บ่าวกึมขุดให้พี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่ง แต่ต้น บ่ค่อยใหญ่ปานใดอายุบ่ค่อยหลายปานใด มีหลายสี มันมีหลายสีแต่เป็นก็เป็น ชนิดเดียวกันนะครับเด้อ หลายสีก็ได้ สมุนไพร โอ้อันนี้สิหัวใหญ่เติบ อันนี้พี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมเฮาได้เบิ่งหัวใหญ่เติบหัวนี้ โอ้ย <laughs> ซับถึงหาจับ โอ้ อันนี้หัวใหญ่เติบ ครับ นี่หัวใหญ่เติบ หัวเป็นก็คือกันครับผม นี่เป็นประมาณนี้ อันนี้ หัวพื้นหน่อยกว่าเพราะว่าอายุปีพื้นหน่อยกว่านะครับเนาะ อันใดหัวใหญ่กว่า ก็อายุปีพื้นหลายกว่ากันนี่แหละครับ เฮาก็เอา หากตัวนี้พุ่นละ ไปต้มเฮ็ดยาเนาะครับเนาะเป็น เอา เอาเท้าทั้งต้นทั้งหากนี่ไปต้ม ก็เป็นยาคือว่าละ อ่าขับปัสสาวะ แก้มะเร็งบำรุงภายในบำรุง อ่าสมรรถภาพทั้งเพศปรับฮอร์โมนเพศ บำรุงกำลังเนาะครับเนาะแล้วก็ไปใส่ ในทางของ ประคบขาเคสขาลั่นของสัตว์ของไก่ยังก็ว่าไปเนาะครับเนาะของมนุษย์ก็ใส่คือที่เบากึมบอกไปข้างต้นนั่นละ นี่ครับผมนี่คือ โสมคนนะครับเด้อโสมคนหรือว่า ทองพันดุลหรือว่าหัวไก่โอกหัวไก่อูเนาะครับเนาะเอิ้นใดไรชื่อไรเสียงหรือว่า ชบาป่าเพิ่นเกิดเนาะครับเนาะ ซ้ำนี่แหละเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับผม <laughs> โอ้ยแดดกระหอนเมื่อยก็เมื่อย เดี๋ยวเส้นเหงื่อกัน ขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึมแน่กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อผัดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม นี่บ่าวกึมกระเทียวกลับไปบ้านไปต้มนั่นแหละครับไปต้มกินสมุนไพร งามนี่ดอกมัน